พักกันก่อนช่วงหน้าอาสาพายิ้มนะครับจะพาไปกินส้มตำอินทผลัมนะครับแล้วก็ไปเจอสัตว์แปลกๆกับพี่จุ๋มปอยเด้งเดี๋ยวกลับมาครับ
อาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
โอ้ ไก่เรียกแล้วโอ้ คุณผู้ชมเจ้าค่ะสวัสดีเจ้าค่ะอุ้ยอาสาพายิ้มพาเพลินกระจุ่มปล่อยเด้งมากันแล้วนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะกำลังมาแย่ค่ะเขาบอกมีสัตว์ประหลาดอยู่บนนี้โอ้อยู่ในบ้านคนด้วยก็อยากรู้เหมือนกันสัตว์ประหลาดเขาบอกตัวใหญ่บิ๊กเลยนะโอ้ไม่เคยพบเคยเห็นก็เลยจะขนาดนั้นนะ ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมต้องตามไปดูสิคะเชิญค่ะ ไล่กรอดีกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาสิคะมาเบิงเจ้าตัวประหลาดที่จังหวัดนครนายกเออ ดูไปดูมาดูมาดูไปตัวอะไรกันล่ะทีนี้โอ้ ยต้องเดือดร้อนถึงพี่กู้ภัยมากันยกใหญ่ตัวอะไรกันล่ะคะคุณเว
เอาค่อยๆดึงเอาวาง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 กดลงกดลงกดลง
ฮะ
ไอ้ที่นี้ระวังเล็บ
มือมือมือเอาเอาถุงมือถุงมือ ถุงมือถุงมือ
ก็ลง
ถุงมือจับ
ไม่รู้พี่ไม่รู้
เชือกแล้วนะ
อ่ะ
ปล่อยเชือกแล้วนะ
ระวังเล็บมันนะ
โอ้ตายวายกรี๊ดโอ้ ยอมจำนนให้จับกันโดยละมุนละม่อมนั่นมันกระป๋อมรักคักหรือเรียกอีกอย่างว่าอีกัวน่า <laughs> แต่จุ๋มว่าคงต้องเป็นอีน่ากลัวสักกะมังค่ะคุณผู้ชม จบจบ
เอ๊ะเอ๊ะ หรือเขาจะมาให้โชคหรือเปล่าล่ะคะคุณพี่เจ้าขาเออนะดูดีๆนะเผื่อเขามีอะไรเด็ดๆนะคะ เอาเอาจากสัตว์ตะกิ้งก่าที่ใหญ่ยักษ์ขนาดนั้นไปกินอินทผลัมกันดีกว่าเขาบอกว่าอินทผลัมเอาไปตำแล้วแซ่บเหลือเกินค่ะแซ่บคาครกคาส่วนกันเลยค่ะ ต้องชมกันสิคะเชิญค่ะ
ช่วงนี้สายพืชผักผลไม้กำลังมาแรงวันนี้จะพาชมสวนอินทผลัมที่ตาคลีมีของดีไม่เหมือนใครเมนูที่ทำมาจากลูกอินทผลัมสูตรเด็ดเข็ดฟันแน่นอนค่ะ
เราส่งตรงมาจากทิเบตเลยค่ะ อินทผลัม
จากไร่หอมแผ่นดินอินทผลัมตำบลหนองพิกุลอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ชวนน้ำลายสอแตกฟองไปตามๆกันจากผลไม้หวานหวานมาทำเป็นส้มตำรสเลิศโอ้โห ใครกินต้องติดอกติดใจบอกเลยว่าหวานฉ่ำอมราจริงๆเลยเชียว อยากจะชิมสักคำอยากจะฟินเหมือนพี่เขาจริงๆเลยเชียว
รสชาติจะเป็นยังไงเนาะตำอินทผลัมว่างๆจะแวะไปชิมได้นะคะ เอาวันนี้หมดเวลาเวลาหมดสำหรับวันนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมเจ้าขากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะเจ้าขาจุ๊บจุ๊บรักษาสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ
มาอาสาจะพาไปยิ้มเดินทางไปยิ้มทั่วไทย